วันนี้เราจะทำมาการองโดยใช้แป้งธรรมดาทั่วไป อันดับแรกเราก็มาเตรียมการตีไข่ขาวให้ขึ้นฟู แล้วก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งก็คือเป็นน้ำตาลผงละเอียด ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควร ใช้ความแรงตีในเบอร์ 1 เบอร์ 2 หรือเบอร์ 3 นะ อย่าลืมนะว่าน้ำตาลเนี่ยต้องทยอยใส่นะคะ ใช้น้ำตาลไอซิ่งก็ได้ ใช้น้ำตาลธรรมดาก็ได้ แต่วันนี้เราจะใช้น้ำตาลไอซิ่งและน้ำตาลธรรมดาทั่วไปใส่รวมกัน แล้วก็ตีให้เขาเกิดเป็นฟองมากขึ้น แล้วก็ดูว่าเขาตั้งยอดหรือเปล่า เราสามารถผสมสีลงไปในไข่ขาวที่เราตีได้เนาะ ไข่ขาววันนี้ใช้ 1 ฟอง เป็นไข่อุณหภูมิห้องนะคะ ที่เราใช้ตีวันนี้ต้องเป็นไข่อุณหภูมิห้องเท่านั้น ยิ่งเป็นไข่ที่เก่ายิ่งดีนะคะ ก็เนี่ยแหละก็นำมาตีนะคะ สีที่ใช้เป็นสีจากธรรมชาติ เป็นสีเหลือง ก็ตีไข่กับสีให้เข้ากัน การทำมาการองไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ สำหรับมือใหม่ขนาดว่าเราทำแบบมาตั้งหลายๆรอบแล้วก็ยังพลาดได้เลยหนึ่ง เกี่ยวกับอุณหภูมิห้อง เกี่ยวกับความชื้น อะไรต่างๆ แต่มาการองสามารถทำได้กับแป้งธรรมดา วันนี้เราจะทำกับแป้งธรรมดาโดยที่ไม่ใช้แป้งอัลมอนด์ โอเคค่ะ เราก็ตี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 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ที่เนาะ คืออยากให้สีเนี่ยมันเข้ากันกับไข่ขาว ที่สำคัญเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆที่เรานำมาใช้เนี่ยไม่ควรที่จะมีน้ำเลย เพราะว่าถ้ามีน้ำเนี่ยมันจะทำให้ตีไข่ขาวไม่ดีไม่ขึ้น แล้วก็ทำให้ไอ้มาการองไม่มีขา การทำมาการองเนี่ยมันก็คือขึ้นอยู่กับเทคนิคหลายๆอย่างเนาะ อันดับแรกเราใช้แป้งมานิโทบาก็ประมาณสักกี่ช้อนดี 2 ช้อน 3 ช้อนแล้วแต่เราก็ต้องดูขนาดไข่ของเราเนาะ แป้งเนี่ยเราก็เอามาผสมกับน้ำตาลไอซิ่ง ก็ให้จำนวนที่มันเท่าๆกัน เราก็ร่อน การทำมาการองไม่จำเป็นต้องใช้แป้งอัลมอนด์ทั่วไป ใช้เป็นแป้งธรรมดาก็ทำมาการองได้ แต่อย่าลืมว่าคือแป้งจะไม่มีความชื้นแล้วก็น้ำตาลห้ามมีความชื้นเด็ดขาด นำไข่ขาวที่ผสมสีตีจนได้ที่แล้วมาผสมแป้งนะคะ ก็กะดูว่าประมาณไหนถึงใช้ได้ก็คนให้เข้าๆกัน ดูความเหลวของแป้ง ว่ามันได้ไหม จากนั้นในเมื่อคนได้ที่แล้วเราก็มาบีบใส่ถุง มาใส่ถุง แล้วก็เตรียมบีบใส่กระถาด จะมีสีขาวกับสีเหลืองที่เราทำวันนี้เนาะ เราก็เคาะกระถาดพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้อง แล้วก็ใส่ตู้อบ ตู้อบต้องใช้ไฟบนล่างนะ เขาก็จะได้ออกมาเป็นมีขา อบประมาณ 15 นาทีขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละครัวเรือน จากนั้นเราก็มาทำครีม เราจะใช้เป็นครีม วันนี้ใช้มีช็อกโกแลตโรยหน้า แล้วก็มีครีมก็คือจะครีมใช้เป็นชาเขียว ใช้ชาเขียวผสมนม ใส่น้ำตาล ก็คือชาเขียวชามัทฉะ แต่มัทฉะ นี่แหละ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำนิดนึง ใส่เนยแล้วก็เอาไปคนบนเตาให้ได้เป็นครีมที่เราต้องการเพื่อที่จะมาใส่ในตัวมาการอง มาการองเนี่ยเหมือนจะทำง่ายแต่ไม่ง่าย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความชื้นเลย ที่สำคัญคือถ้าอากาศแบบเหมือนเมืองนอกด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะทำยาก มาการองเนี่ยเป็นขนมของฝรั่งเศสนะ อ๋อลืมบอกไปว่าให้ใส่แป้งลงไปนิดนึงในนมที่เราจะทำเป็นครีมเนาะ ใส่แป้งนิดหนึ่งสักช้อนสองช้อนก็ขึ้นอยู่กับนมว่าเราใส่นมเยอะไหมอะไรเงี้ยเนาะ ก็นี่แหละ ก็อย่างที่เห็นในวิดีโอก็คนให้เข้ากัน นำไปตั้งไฟ พอตั้งไฟเสร็จเราก็เอามาไล่ความร้อนออกโดยการคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ถุง เตรียมที่จะบีบใส่ในตัวมาการอง แล้วก็ปิดฝามาการอง ก็เป็นอันว่าเสร็จ ส่วนอะไรนะ ช็อกโกแลต เราก็ละลายช็อกโกแลตแล้วก็โรยข้างบน บีบให้มันเป็นเส้นๆข้างบนก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับการทำมาการองก็ไม่ได้ยุ่งยาก ใครสนใจก็เอาสูตรนี้ไปทำได้เลย สูตรมาการองไร้แป้ง ไร้อัลมอนด์ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ